จำเลยก็บอกว่าขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เลยนี่ก็ขึ้นมาได้ไงเด็กตัวนี้เดียวมันชันชันนะครับนะครับแล้วเป็นยังไงแล้วก็พอมาถึงวันนี้ว่ายังไงเด็กหายนะครับหลงทางขึ้นได้ พอมาถึงวันนี้ นะครับไอ้เด็กอาจจะลัดเลาะไปก็ได้นะค่อยๆเลียบไต่ขึ้นไปก็ไต่ขึ้นไปพอไปถึงข้างบนก็ตายพอดีนะครับมันคงจะคิดอย่างนี้นะครับมันจะสู้ด้วยวิธีการนี้ไต่ไปไต่ไปแล้วก็พอไปถึงข้างบนก็หมดแรงไม่มีน้ำกินข้าวก็ไม่ได้กินตายพอดีเลยนะ นะครับมันจะสู้เขาด้วยอย่างนี้ นะครับงงกับพวกนี้นะครับวันใจพันแน่นะครับโอ้คุณวันชัยนะครับลุงไม่เคยนะกลัวเมียค่ะ ลุงแค่เกรงใจค่ะไม่มีทางนะครับขึ้นเสียงว่าใสลุงมงคลเป็นนักเลงเก่าไม่เคยเกรงใจใครเลย นะครับแม้แต่เมียลุงมงคลไม่เคยเกรงใจนะครับจะบอกให้ นะครับนะ ลุงมงคลไม่มีนะครับเกรงใจมงเกรงใจเมียนี่นะครับเวลาลุงมงคลพูดนะพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะครับ <laughs> ว่า อิ้วนะครับเรื่องอะไรจะไปกลัวเมีย นะ นะครับ นะ <laughs> หันมองไล่ลงนะครับนะ จริงๆนะครับลุงมงคลเป็นคนอย่างนี้นะ เหมือนผมเลยนะครับแค่เกรงใจมันนะครับวันใจพุ่มกระจรนะครับลุงมงคลไม่เคยเกรงใจด้วยไม่กลัวด้วยไม่เคยเกรงใจด้วย นะ <coughs> นะครับเมื่อว่าแล้วนิดๆหน่อยๆพอสะดุ้งตื่นดึกๆแม่งเรานอนละเมอตบแม่งเปี้ยงเลยนะครับ ฮิวนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ แม่ยาย <laughs> นะครับ นะครับขอสมัครเป็นนักเลงหน่อยคนครับ <laughs> ว่า นะครับ SPT นะครับไม่ได้นะครับนะมันต้องประสบการณ์ทั้งนั้น นะครับฟ้าใสจุอย่าเสียงดังนะครับนะวริดานะครับขอนอนก่อนค่ะลุงนะครับสวัสดีครับแวะมากดไลค์ครับข้างหลังข้างหลังนะครับข้างหน้านะครับนะข้างหลังนะถนนแล้วก็ดูตาลุงซี่นะครับเหม่อมองอยู่ตลอดนะครับนะครับดูห่วงแม่ยายนะครับแม่ยายไปเข้าห้องน้ำนะครับนะ นะครับเดี๋ยวล้มตึงตังขึ้นมาจะได้เห็นนะครับพระแนงมาที่ฟันดีครับลุงวริดาเจริญวิทย์นะครับอาจารย์บ้านสวน สนมเป็ดน้อยคุณซุปเปอร์แอนนะครับสนมที่คิดถึงนะครับโอ้ยมีอะไรเมาเปล่าเหงานะครับ แล้วคุณ FPT ไม่ต้องหัดด้วยครับยุ่งให้ได้ก่อนนะครับถึงจะเป็นนักเลงแบบลุงได้ นะครับใช่นะครับนะครับไปนั่งในดูอยู่ในดงยุงนะครับเห็นไหมนะ นะครับขั้นแรกการฝึกเป็นนักเลงเก่าไปนั่งอยู่ในดงยุงนะครับ นะครับแล้วไม่ต้องไปจุดยากันยุงหรอกนะครับให้มันมากัดเรานะครับต่อยแม่งเลยนะครับน่า นะครับเขาเรียกว่านักเลงเก่านะครับ เรียกสับเพ่าเลยนะครับว่า ซุปเปอร์แอนมาแล้วนะครับสวัสดีนะครับซุปเปอร์แอนนิพนธ์ฤทธโสจันลุงครับนะครับผมหลับเพิ่งตื่นครับว้า นะครับอันนี้มันจะเที่ยงคืนแล้วนะครับน่านะครับซุปเปอร์แอนสวัสดีอาจารย์ นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะนิพนธ์ฤทธโสกดติดตามได้นะครับมายาชาแนล นะครับหัวเราะชอบใจซุปเปอร์แอนอ่านผิดนะ นเรศภูภกานะครับ นะครับมันดึกแล้วนะครับเนาะนะครับ เดี๋ยวรบกวนชาวบ้านเขานะครับเดี๋ยวโดนหนังกระติก นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับลุงมงคลก็จะขอลงก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน นะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับเนาะ นะครับมันดึกแล้วนะครับรบกวนชาวบ้าน <laughs> ว้า นะครับ นะครับนักเลงเก่านะครับไม่ต้องกลัวใคร นะครับห้ามลงอวันชัยพุ่มกระจรพรุ่งนี้เจอกันครับนะขอบคุณ FC ทุกๆคนนะครับรวมถึงนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ สมาชิกช่องนะครับของลุงมงคลชาแนลด้วยนะครับ นะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกช่องลุงมงคลชาแนลก็สมัครได้นะครับเดือนละ50 บาทนะครับสนับสนุนช่องลุงมงคลชาแนลนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ